เติมน้ำโอ้
ถ่ายวิดีโอให้พ่อก่อนนะ
โอเค จุดสกัดวัยรุ่น
วันนี้ส่ง วัยรุ่นฟันน้ำนม
ตอนนี้เรามีกองกำลังอยู่ทั้งหมด3นายครับลุย มีกองกำลังทั้งหมด3นาย
นายหนึ่งเติมนะ
ที่กำลังกัน
แล้ว
อีก3นายลุย รอเขามาก่อนสิ
สาดหมดไม่สนรถเก่งรถกระบะ
ยืนเติมน้ำหน่อย ฝนตก โอ้ยน้ำหมดทุกที รถมาแล้ว เร็ว ถ้าเรายังไม่ได้เราไม่ได้
เปียงน้ำ
มอง
เปียงน้ำแทบสู
ไม่โดนเลย
ติ้งมาก
ต้องสาดก่อนที่เขาจะมาถึงเรา
ฝนตก
จะสาดเข้าไป
ฝนตก เฮ้ย
นู่นมาแล้วเยี่ยมนะมาแล้ว เร็ว
ต้องเสีย200 ลิตร
นู่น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 
หาเรื่องหาเรื่อง
ลุย เดินระวังอย่าเข้าไปใกล้
น้ำอีก
กระมังกระมัง
ของเราไง ฮะ
แผนของเราก็คือ สาดหมดไม่สนลูกใคร ใช่ไหมน้องธาม
ได้ โอ้ย
สนุกไหม
สนุก
สนุกไหมธีม
สงกรานต์วันนี้สนุก
หรอ สนุกไหมน้องธาม อุ้ย ได้ข่าวว่าเป็นหวัดด้วยใช่ไหม หายยัง
ยัง หายแล้ว
โอ้ดูหน่วยเติม
น้องแต่งแล้ว
อาวุธ หน่วยเติมอาวุธ
ขนอาวุธ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
หนึ่งครั้งครับ
หน่วยเติมอาวุธ
แล้วทีนี้เราก็
เฮ้ย ไม่ต้องเช็ดมันแล้ว
ตอนนี้ที่มันอยู่อาวุธรั่ว
มาแล้วลุย
ลุย
เติมเขาจะมาใกล้ๆเติมอยู่ได้เลย ไอ้พ่อจะสาดเร็วก่อนนะ ถ้ารถก็มาถึงนิดแม่งมันสาด พอดี
มันสาดก่อนตั้งแต่รถยังไม่มานะ เออทัน
สาดเลยลุย
สาดหมดไม่สนรถใครไปสาดใกล้ๆเลย
ใส่
ไปสาดใกล้ๆเร็วไป สาดใกล้ๆเลย
รถมันจะพุ่งหรือเปล่าก่อน
สาดไปเออ เออ